ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวรอบเช้าและรอบเที่ยงของมาดามยู วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางวันนี้วิ่งรูด สาม กับ เจ็ด เจาะ สามศูนย์ สามหนึ่ง เน้น สามห้า และ สามเจ็ด เจาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เน้น เจ็ดห้า และ เจ็ดแปด ชุด สาม ตัว หก สาม เจ็ด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ